3แข้งจากค่ายหงแดงเรียงหน้าติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆมีทั้งจากเชลซีเลสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปดูกันเลยครับว่ามีใครติดมาบ้าง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับ คลิปนี้พามาชม 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 8 จัดมาให้ชมกันในระบบ 3-4-3 แหละครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะครับ สัปดาห์นี้ยกให้เอดูอาร์เมนดี้จากเชลซีนะครับไม่ต้องหาเหตุผลใดๆมาอธิบาย ว่าทำไมในด่านทีมเจ้าเซโนเก้าถึงติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้มานะครับด้วยผลงานการเซฟอุตลุดแถมมีเสาและคานช่วยด้วย ส่งผลให้เชลซีบุกเก็บชัยเหนือเบรนท์ฟอร์ดซึ่งต้องยกนิ้วให้กับเมนดี้ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสมราคามือหนึ่งแหละครับ นอกจากนี้จอมหนึบค่ายสิงห์บลูส์ยังเก็บคลีนชีทไปแล้ว 20 นัดในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากการลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง 38 เกมนะครับ มาดูแผงกองหลัง 3 คนครับ คนแรกเป็นจอห์นนี่ อีแวนส์จากเลสเตอร์ซิตี้เป็นการคัมแบ็กกลับมาลงสนามได้อย่างผ่อนคลายสุดๆ แนวรับวัย 33 ปีทำให้คนที่อยู่รอบๆกายทำงานได้ดีขึ้นมาด้วยนะครับ ทั้งการเล่นเป็นทีม การจัดระเบียบแนวรับ รวมไปถึงการเป็นผู้นำด้วยแหละครับกองหลังคนถัดมายกให้อังเจโล ออกบอนนานะครับจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดคุมเกมรับได้อย่างน่าประทับใจ จนพาเวสต์แฮมบุกเก็บชัยถึงถิ่นกูดิสันพาร์คซึ่งแนวรับพันเลี่ยนก็เป็นผู้ทำประตูชัยให้กับทีม โดยประตูที่ออกบอนนาทำได้ให้กับเดอะแฮมเมอร์สในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 8 ลูกนั้น เกิดจากลูกเซตพีซทั้งสิ้นนะครับ โดยเกิดจากลูกเตะมุม 7 ครั้ง ซึ่งทั้งหมดมาจากการยิงใส่คู่แข่งไม่ซ้ำหน้ากันเลยแหละครับส่วนผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายสัปดาห์นี้ยกให้เบนชิเวลจากเชลซีครับยิงฮาฟวอลเล่ของชิเวลกลายเป็นประตูตัดสินเกมทำให้เชลซีซิล 3 แต้มกลับออกมานะครับ นอกจากนี้ครึ่งหลังยังเข้าปะทะจังหวะสำคัญเซฟทีมเอาไว้ได้อีกด้วยแหละครับ มาดูแผงกองกลาง 4 คนนะครับ คนแรกยกให้เบร์นาโดซินวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาเปล่งประกายอีกครั้งในฤดูกาลนี้ เคลื่อนเกมบุกให้กับซิตี้ได้อย่างไหลลื่น ซึ่งในเกมชนะเบอร์ลี่มีแค่ริยาดมาเลสเท่านั้นที่มีโอกาสยิงมากกว่าเขานะครับซินวายิงไป 3 ครั้งส่วนมาเลสยิงไป 4 ครั้งแหละครับ ขณะที่ในเกมนี้ไม่มีใครที่สร้างโอกาสได้มากเท่าเขาที่จำนวน 3 หนด้วยกันนะครับกองกลางก็ตัดมายกให้ตองกีเอ็นดอมเบเล่จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ชัยชนะที่เหมือนจะง่ายสำหรับสเปอร์แต่มาถูกนิวคาสเซิลตีตื้นในช่วงท้าย ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ไก่ทองคัมแบ็กสู่เกมนี้ได้นั้น มาจากลูกยิงของมิดฟิลด์เลือดน้ำหอมรายนี้แหละครับโดย8ประตูล่าสุดที่เอ็นดอมเบเล่ทำได้ในสีเสื้อของสเปอร์เกิดจากเกมนอกบ้านทั้งหมดขณะเดียวกันเขายังมีโอกาสส่องประตูในเกมนี้มากถึง 5 ครั้งด้วยนะครับกองกลางคนถัดมาครับยกให้ยูรี่เตเรมันส์จากเลสเตอร์ซิตี้ ทำประตูสุดสวยนะครับซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกม นอกจากนี้การจ่ายบอลขึ้นหน้านับครั้งไม่ถ้วนทำให้ทีมได้ประโยชน์นะครับรวมถึงการคุมแดนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนผู้เล่นกองกลางคนสุดท้ายยกให้เจมส์มิลเนอร์จากลิเวอร์พูลครับกลับมาประจำการตำแหน่งถนัดทำให้การถอยของจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปยืนกองกลางตัวรับไม่มีผลเสียหายต่อทีมเลยนะครับโดยมิลเนอร์เติมเกมได้สวยแล้วก็มีแอสซิสต์ให้กับโรเบโต ฟิมิโนทำสกอร์ก่อนที่จะถอยมายืนแบ็คขวาแล้วครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปพักมาดู 3 ประสานแดนหน้านะครับคนแรกยกให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลมีทั้งแอสซิสต์สุดงามแล้วก็ลูกยิงสุดสวยนะครับซึ่งมันแสดงเห็นถึงฝีเท้าระดับ world class จนใครๆก็ยอมรับว่าตอนนี้ซาลาห์คือหนึ่งในนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกนะครับโดยที่ดาวเตะชาวอียิปต์สอยตาข่ายไปแล้ว 8 นัดติดต่อกันให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลรวมทุกรายการซึ่งเป็นสถิติมากที่สุดของทีมนะครับนับตั้งแต่แดเนียลสเตอร์ริดจ์เคยทำไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2014 ที่จำนวน 8 นัดเท่ากันล่ะครับกองหน้าคนถัดมายกให้แฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับในที่สุดแฮร์รี่เคนก็บุกสกอร์แรกในลีกได้เสียทีซึ่งนอกจากจะทำประตูได้แล้วเจ้าตัวยังมีชื่อแอสซิสต์ให้กับเพื่อนทำประตูอีกด้วยนะครับโดยมีแค่เวนรูนี่เท่านั้นที่ทำประตูในเกมเยือนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มากกว่าเคนรูนี่ทำไป 94 ส่วนเคนทำไป 88 นะครับโดยที่ 3 นัดหลังที่มาเยือนถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คกัปตันทีมชาติอังกฤษยิงได้ถึง 5 ประตูและก็ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายครับยกให้โรเบโต ฟิมิโนจากหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับมีไม่บ่อยครั้งที่ผู้ทำแฮตทริกกลับไม่สามารถคว้า Man of the Match มาครองได้ถึงกระนั้นนี่คือผลงานชิ้นเอกนะครับที่ฟิมิโนทำให้กับหงส์แดงประสานงานเกมรุกกับซาร่าและก็ซาดิโอมาเน่ได้อย่างไหลลื่นโดยที่ฟิมิโนกลายเป็นแข้งบราซิเลียนคนแรกนะครับที่สามารถทำแฮตทริกได้มากกว่า 1 ครั้งในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยก่อนหน้านี้เขาก็เคยทำใส่อาร์เซนอลในเดือนธันวาคมปี 2018 นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 8 ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel Sir'Paak เช่นเดิม